คุณรู้หรือไม่ ลาป่วยแล้วนายจ้างหักเงินผิดไหม ถ้าลาป่วยโดยมีใบรับรองแพทย์นายจ้างไม่มีสิทธิ์หักเงิน เพราะตามกฎหมายแรงงานลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้ปีละไม่เกิน สามสิบ วันทำงาน โดยยังได้รับค่าจ้างเท่ากับวันทำงานปกติ แต่ถ้าลาป่วยเกิน สามสิบ วันนายจ้างสามารถไม่จ่ายเงินในวันที่เกินสิทธิ์ได้ ในกรณีที่ลูกจ้างลาป่วยโดยไม่มีใบรับรองแพทย์ ถ้านายจ้างไม่มั่นใจว่าสาเหตุจำเป็นจริงก็อาจหักเงินได้ แต่ถ้าลาแค่ หนึ่งถึงสอง วัน และไม่ใช่บ่อยครั้งนายจ้างไม่ควรหักเงินโดยไม่มีเหตุอันควร ถ้านายจ้างหักเงินทั้งที่ลูกจ้างมีใบรับรองแพทย์และลาภายในสิทธิ์ถือว่าผิดกฎหมายแรงงานลูกจ้างสามารถร้องเรียนต่อสำนักงานแรงงานหรือยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานได้ สรุปคือถ้าลาป่วยมีใบรับรองและไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีนายจ้างหักเงินไม่ได้ถ้าหักถือว่าผิดกฎหมาย หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้เข้าใจกฎหมายง่ายๆใช้ได้จริงกับกฎหมายชาวบ้านฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเช่นนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ